ข่าวแถลงอย่างเป็นทางการจากสถานทูตสวีเดนประจำประเทศไทย เพื่อยืนยันว่าสวีเดนไม่มีการระงับการขายเครื่องบินขับไล่ Gripen นะครับหรือว่า Gripen EF ให้กับกองทัพอากาศไทยนะครับ สรุปประเด็นหลักกันครับ ต้นเหตุของข่าวคือมีข่าวลือแพร่สะพัดในวงกว้างว่าสวีเดนอาจระงับการขายเครื่องบิน Gripen ให้กับไทย ทางสถานทูตสวีเดนได้ออกมาชี้แจงอย่างชัดเจนว่า ยังไม่มีการตัดสินใจใด ๆ เพื่อระงับการจำหน่าย ซึ่งเป็นการสยบข่าวลือดังกล่าวนะครับ การชี้แจงนี้เป็นการยืนยันว่าความร่วมมือด้านการทหารระหว่างไทยและสวีเดนยังคงดำเนินต่อไปตามปกติ และโครงการจัดซื้อเครื่องบินขับไล่ของกองทัพอากาศไทย ยังไม่ได้รับผลกระทบใด ๆ นะครับ การออกมาชี้แจงอย่างรวดเร็วและชัดเจนนี้ช่วยสร้างความมั่นใจ และป้องกันความเข้าใจผิดที่อาจจะเกิดขึ้นได้ครับ คุณมีความเห็นอย่างไรกับข่าวนี้บ้างครับ คิดว่าข่าวลือที่เกิดขึ้น มีผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของประเทศหรือไม่ มาร่วมพูดคุยกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ